ถ้าคุณเบื่อสูตรเดิมๆที่พูดกว้างแต่ไม่เคยบอกเหตุผล คลิปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองคุณ สูตรนี้เด่น 3 ตัวเข้าแล้ว 12 งวดติด และงวดล่าสุดยังวิ่งรูด 4 แบบไม่ต้องลุ้นหลายไม้ ผมจะสอนตั้งแต่โครงคำนวณจนถึงวิธีตัดเลขให้เหลือชุดที่ควบคุมความเสี่ยงได้จริง ถ้าคุณอยากรู้ว่าเลขที่ไม่ควรซื้อสำคัญกว่าเลขที่ควรซื้อยังไง ดูให้จบ จากเด่นทั้งหมดผมจับให้เหลือ 2 ตัวบนล่างแบบเล่นได้จริง ใครรอชุดสรุปอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ งวดที่แล้วเข้าแค่เลข4เนาะตัวที่ผมชอบนะครับผมชอบ เลข4รองเลข0นะครับก็ใครวิ่งรูดเข้าเลข4ก็ดีใจด้วยนะครับส่วนจับคู่ไม่เข้านะครับเพราะว่าสูตรคำนวณมือนะครับหลุด2งวดติดเลยนะครับ ในงวดนี้ผมจะนำสูตรใหม่มาสอนนะครับเป็นเด่นบนล่างแบบ3ตัวนะครับเดินมาแล้ว12งวดนะครับ เดี๋ยวค่อยคำนวณกันเนาะ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับใบนี้นะครับลาวพัฒนานะครับเป็นเด่นบนล่างนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ ในช่องผลลัพธ์นะครับขวามือเด้อช่องผลลัพธ์ เลขมันมี10ตัวทุกงวดนะครับผมก็แบ่งเป็น3กลุ่มทุกงวด กลุ่มที่1ซ้ายมือนะครับ2 8 1นะครับกลุ่มที่2ตรงกลางนะครับ4ตัว3 7 9 0นะครับกลุ่มที่3ขวามือ4ตัว6 4 5นะครับ ผมก็จะนำเลข3กลุ่มนี้นะครับไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือซึ่งในงวดนี้เป็นสูตรใหม่นะครับเราไปคำนวณสูตรใหม่พร้อมกันเลยนะครับไปครับ เรามาคำนวณมือพร้อมกันนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 15 ธันวาคม 68 นะครับวันจันทร์นะครับ อันนี้คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ 744 546 นะครับ งวดที่แล้ว ทำได้แค่เลข 4 แต่จับคู่ไม่เข้านะครับเพราะว่าสูตรคำนวณมันหลุดนะครับสูตรคำนวณมือมันหลุด2งวดติดเลยนะครับ ในงวดนี้ก็เลย นำสูตรใหม่มานะครับ นำสูตรใหม่มาสอนให้นะครับ ก็ให้สังเกตลูกศรสีแดงนะครับ สูตรบอกว่า ให้ใช้หลัก10นะครับ ซึ่งหลัก10ก็คือเลข4นะครับ ก็นำเลข4มาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก5นะครับก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลข5คงที่นะครับเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ บวกกันเลยนะครับ4บวก5ก็ได้9นะครับเอา9มาตั้ง แล้วบวก1นะครับ9บวก1ก็ได้10เอาเฉพาะเลข0นะครับ พอได้0นะครับบวก2นะครับ0บวก2ก็ได้2นะครับ สรุปแล้วเด่น9 0 2นะครับ อันนี้คือเด่นบนล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเลขโปรแกรมนะครับ 30,000 กว่าสูตรนะครับมาเทียบดูนะครับ มีชนบ้างหรือเปล่านะครับแล้วค่อยจับชุดกันนะครับ เดี๋ยวไปเอาเลขโปรแกรมก่อน และนี่คือเลขโปรแกรมขยายให้ดูใหญ่ๆ พรึบ ที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ 30,000 กว่าสูตร แล้วผมก็แบ่งเป็น3กลุ่มตามที่บอกนะครับ ตรงกลางนะครับกลุ่มที่2 4ตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่น3 7 9 0และนำ3790มาเทียบชนกับสูตรคำนวณมือมันชน9กับ0นะครับ ผมก็จะนำ9กับ0เป็นตัววิ่งรูดนะครับ ใครจะนำไปวิ่งไปรูดก็ตัดสินใจดู9กับ0แล้วผมก็จะจับคู่กับ ซ้ายมือของเลขโปรแกรม2 8 1ขวามือ4 5 6นะครับ ผมก็จะนำเลข0มาตั้งก่อน เลข0จับกับซ้ายมือ2 8 1ก็ได้02 08 01และขวามือ06 04 05ต่อไปเลข9นะครับ92เลย98 91 96 94 95เอาแค่นี้พอ ใครอยากได้เพิ่มอยากได้อีกก็จับเอาเองเด้อ นี่นะครับ ใครจะวิ่งจะรูดเลข0กับเลข9ก็ตัดสินใจดูนะครับ ชอบตัวไหนนะครับ9กับ0อันนี้ผมจับคู่ให้เป็นเบื้องต้น นะครับ อาจจะไม่มาตามนี้ก็ได้นะครับ อาจจะมาตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าเลขที่ชอบพักนี้มาบ่อยนะครับเลขที่ชอบ งวดที่แล้วก็ชอบอะไรเลข0กับเลข4หรือเปล่า ใช่ งวดที่แล้วชอบเลข0กับเลข4แต่ที่ไม่ค่อยชอบก็คือเลข0ชอบมากก็คือเลข4โอ้มันก็มาจริง4 5 4 6เลย ผมจับกับสูตรที่มันหลุดนะครับมันก็เลยคู่มันก็เลยไม่มา ทั้งงวดที่แล้วผมจับซ้ายขวานี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ใช่ไหม งวดที่แล้วถ้าจับคู่นี่ ถ้าจับคู่ซ้ายกับขวาของเลขโปรแกรมนี้ได้อยู่4 5 4 6ในงวดนี้9กับ0ของ9กับ0นี่ ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ ไม่รู้ตัวไหนจะมาน่าจะเป็นเลข0เนาะ ในงวดนี้ผมชอบเลข0มากกว่าเลข9นะครับ เด้อตัววิ่งรูดเลข0กับเลข9ผมชอบเลข0มากกว่านี่เลข0อยู่แถวแรกนะครับ อันนี้เลข9นะครับ เหนือคู่นะครับ ทวนให้อีกทีหนึ่ง02 08 01อันนี้จับกับซ้ายมือของเลขโปรแกรม06 04 05อันนี้จับกับขวามือนะครับของเลขโปรแกรม92 98 91 96 94 95นะครับ ใครจะวิ่งเยรูดเลข0กับเลข9ทั้งหมดนี้นะครับ ตรงกลับบนล่างนะครับ ใครอยากได้ตัว2ตัวก็ตัดสินใจเองได้เลยนะครับไม่ต้องถามผมนะครับ ผมก็เดานะครับผมเดา ผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เพียงแต่นำแนวทางมาฝากนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูสูตรก็สอนไปแล้วนะครับเทคนิคการจับชนการจับคู่ยังไงนะครับสอนทุกคลิปสอนทุกวันสอนทุกงวด ก็ น่าจะตัดสินใจเองกันได้แล้วนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาเจอก็ยินดีต้อนรับนะครับ หากไม่เข้าใจก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับ ไปย้อนดูแนวทางเก่าๆ ว่าผมสอนไว้ยังไงนะครับจะได้เข้าใจอันนี้สำหรับผู้ที่มาใหม่นะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆศึกษาดูนะครับ เทคนิคนะครับผมมีเทคนิคยังไงนะครับจับคู่ยังไง นะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้โดยไปที่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ แล้วแต่คำว่าวิดีโอ เก่าๆจะอยู่ด้านล่างนะครับวิดีโอใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับ วิดีโอล่าสุดอยู่ด้านบน ไปศึกษาดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมมีเทคนิคยังไงจับคู่ยังไง ทำไมเข้าบ่อยแท้นะครับ ตัววิ่งรูดก็เข้าบ่อยเช่นกันนะครับ สมมุตินะครับใน 10 งวดนะครับ จะผิดประมาณ 3 งวด ประมาณนี้นะครับส่วนมากก็ถูกส่วนมากก็เข้านะครับลองไปย้อนดูนะครับไปศึกษาดูสำหรับผู้ที่มาใหม่นะครับและสำหรับผู้ที่ติดตามประจำจะรู้ดีนะครับ เทคนิคการจับชนการจับคู่ยังไงนะครับ ส่วนสูตรนะครับก็มีเยอะแยะนะครับ เราต้องใช้เทคนิคพลิกแพลงเอานะครับ ใช้จิตวิญญาณของเรานะครับเลือดนักสู้นะครับจิตวิญญาณของนักสู้ พิจารณาเอาตัดสินใจกันเองนะครับ ท้ายนี้ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วระบบก็จะแจ้งเตือนคุณนะครับเวลาผมลงคลิปไปนะครับแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ